ฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่ฮาวายจะต้องมาพยายามวาดรูปให้เสร็จนะคะ แล้วก็ส่งครูในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็รูปนี้เป็นเหมือนอีกหลาย ๆ รูปนะคะ ที่ฮาวายเวลาวาดแล้วเนี่ยอยากโยนทิ้งมากเลยอะ ฮาวายไม่อยากจะขี้โกงคุณครูว่า ฉันไม่ชอบเลยทำยังไงดีฉันอยากโยนทิ้งมากๆเลย แต่อย่างหนึ่งที่ฮาวายคิดนะ เราจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนท่านผู้ชมค่ะ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไร perfect นะคะ แล้วก็ถ้าเรายังซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เราก็จะไม่ซื่อสัตย์กับอะไรเลย ในเส้นทางที่เราจะต้องเดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการสอน ที่ดีมากๆเลยที่ฮาวายจะต้อง เอาภาพที่เราไม่ชอบเนี่ย มาปั้น มาวาดทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่า ภาพนี้มันมีคุณค่านะคะ แล้วทำไมฮาวายถึงพูดแบบนี้นะคะ ไปดูกันว่าทำไมฮาวายถึงไม่ชอบ นั่งลงสีมาสักพักหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ชอบเลยไม่ชอบอะไรเลยนะคะ แล้วก็นั่งต่ออีก2 ชั่วโมงนะคะ ฮาวายก็ยังไม่ชอบอ่ะฮาวายมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นดีๆได้ยังไงนะคะตอนแรกนะคิดว่าแบบเอาละทิ้งเหอะทิ้งเหอะ แล้วไปซื้อแผ่นวาดรูปใหม่ดีกว่า แล้วก็มาหลอกคุณครูนะคะว่าโอ้เสร็จแล้วค่ะคุณครูขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไม่ใช่รูปในคลาสเรียนไงแล้วมันก็ไปไม่ได้เป็นรูปที่แบบว่าถามอะไรจากคุณครูอะไรเงี้ยแล้วมีความรู้สึกว่าจะทำอย่างนั้นทำไมแล้วความจริงมันก็คือความจริงอะนะ ฮาวายก็เลยนั่งปั้นไปเรื่อยๆท่านผู้ชมค่ะฮาวายคิดว่านะ น่าจะมากกว่า2 ชั่วโมงนะ แล้วก็พยายามพยายามอีกตื่นมาแล้วนะคะ ก็พยายามนะคะว่าเราจะไหวไหมท่านผู้ชมคะสิ่งแรกนะคะที่ฮาวายจะต้องซื่อสัตย์กับเพื่อนๆคือนะคะ คือจะต้องเอารูปที่เราไม่ชอบ ที่เราแบบจะโยนทิ้งแล้วนะฮาวายเคย จะโกหกตัวเองนะแล้วก็ไปซื้อไอ้แผ่นวาดภาพใหม่ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ ถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ได้เหมือนที่ฮาวายบอกนะ เราก็จะไม่ซื่อสัตย์กับอะไรเลย ในโลกใบนี้ท่านผู้ชมค่ะ อย่างหนึ่งฮาวายรู้จักตัวเองนะฮาวายเป็นคนที่จริงอะ อะไรที่ว่าไม่แล้วก็คือไม่ อะไรที่ใช่ก็คือใช่ อะไรที่บอกว่าจะสู้ต่อก็จะทำและหลังจากที่ฮาวายใช้เวลามา2 ชั่วโมงนะคะฮาวายก็มา fix รูปทั้งหมดเลยว่าจะทำยังไง สิ่งที่ออกมาท่านผู้ชมเป็นแบบนี้ แทนแทนแทน นะคะท่านผู้ชม เอาอะ จากรูปที่จะทิ้งลงไปใน ถังขยะ แล้วก็คิดอยู่นานนะ เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะ แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมันสอนฮาวายตอนที่ฮาวายได้ลงพู่กัน fix จุดต่างๆไป แล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุด เราควรจะทำยังไง สถานการณ์อันนี้มันสอนให้ฮาวายรู้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่เรามอง มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ และบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีค่าเลย กลับทำให้เรามองแล้วรู้สึกยิ้มได้นะคะ ไม่มีอะไรแน่จริงๆ แต่สิ่งหนึ่ง ความซื่อสัตย์ ความไว้ใจ ความเชื่อใจ กับฮาวายนะไม่มีเปลี่ยน แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนคือ ใจคุณ ว่าจะไปกับฮาวายได้แค่ไหนนะคะ วันนี้รูปนี้ไปกับฮาวายได้สุดทางค่ะ ขอบคุณมากนะที่ให้กำลังใจฮาวายมาโดยตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี ดีที่สุด สวัสดีค่ะ